ชี้ใครยิงใครคิงก็ยิงอ่ะ
เล่นแมทนี่มัน
วอร์มนี่คือยิงมิกเล่นนะ
อ่านี่
ไม่ใช่กูว่าไอ้เสื้อเขียวนี่บอลแต่หน้าโง่ๆนี่เหมือนมึงเลยนี่
อืม
<laughs>
แม่นนะ อาเสื้อชมพูไอ้สัส
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ใครวะ <laughs> ใครว่าระเบิดวะ
โอ้ยโอ้ยนี่นี่
โอ้วิ่งวิ่งเอาเรื่องอะ
คม
ผมมีเย้ผมมี
สวัสดีคม
ยิงคนพี่
สัตว์ให้เดินทั่วแมปแล้วเนี่ย
กูเห็นละ
ก็ใครยิงเอาวะ
โอ้ไม่
นี่
เอาเรื่อง
เหี้ย
เฮ้ยบอล
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะครับพี่
เฮ้ยผมมีมันโหดอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้กูทำ
ผมมีเอ้ย
กำลังเก็บอยู่กระสุนกูหมดแล้วไอ้เหี้ยกูก็โหด
เฮ้ย
โหดแค่ไก่มิกเท่านั้นแหละ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยไอ้บอลเตะ
โอ้ เหี้ยจะตาย
ยิงกันไหนวะเฮีย ตามหาไม่เจอเลยเนี่ย
เฮ้ยสองสามตัว
ไป ไป
เฮ้ย
โอ้
กูตาย
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยกูยังไม่โดนเลยสัตว์ กูน้อยเฉยนะมึงไอ้สัตว์
มิก หลังมิกหลัง
ไหน
โอ้เจอ
เฮ้ยบาร์ที่ยังเหลือรอดอยู่
หลอยหลอย
เน้นปริมาณ
เน้นปริมาณเน้นปริมาณ ยังหายังเห็นศพตัวเองอยู่เลยเนี่ย
ผมมีเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิงไม่ออกกันทำไมวะ กูยิงไม่ออก
เฮ้ย
เท่
เอ้ยชอ ผมนี่ไอ้สัส
นี่
เย็ด
ไอ้สัสฮะเห็นศพ
เฮ้ย
Okay.
นี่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 มานี่มาไอ้ช่วยด้วยกูรีโหลดอยู่
กำลังกำลังไป
มายิงกูหลังอ่ะไอ้เหี้ยมันจะยิงกูหลัง
หาย
อ๋อ ยายายา
อู้อู้อู้
ไอ้
ใครมาให้ได้เลย
โอ้โห
โอ้โหบอล เอ้ย โคตรไก่อะ
เออสิบเจ็ดต่อสิบห้าเอาไอ้เหี้ยเอาเรื่อง
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ต้องกด
เหี้ยเกม
เกมปะ
ไม่เหมือนไม่เกมใบ้ นี่ไงนี่เอาไม่ใช่นี่ด้วยบง
โอ้
เออหาหาไม่เสียง
เฮ้ยบ้านี่
โอ้ย
ใครเลยว่าตอนนี้
โลดว่ะ
โอ้ยกระสุนหมด
มาได้เวลารังแกเด็ก
เสียงปืนนะมิ
หายแล้วโอ้ยอย่าเพิ่ง
แล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ยิงอย่าเพิ่งยิงเอาปืนอยู่เอาปืนอยู่ ผมนี่
สองตัวไอ้บอทไอ้เหี้ยไอ้เสื้อขาวมันก็ยิง
เหี้ยกำลังเก็บปืนอยู่
เกิดแล้ว
เอาเหรอเขามีเอาเหรอ
โอ้ยไม่โดน คนไหล
เฮ้ยบอลเอา
ไหนเบอร์ริวอะ
กูซี่มาเล่นเหรอ
แม่งเริ่มเล่น เอส เอ็ม จี แล้วไอ้เหี้ย
โดนนะกูเห็นข้างหน้ากูก่อน
อุ้ย
ไอ้บอส
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้เขามี
ไอ้สัส มันฮิวยังไงวะ
อยู่ไม่ได้เหรอ
ไอฮิวเองปะ
แม่งโดนลืม
ไอ้นี่ไหนวะเอ้า
มันไม่เองนะมันไม่เอง
ไอ้ลอยวะ
ไอ้เจ็บไง
นี่เอ้ย
อะโดนจากไหนวะ
โอ้โห
โอ้ย
ลูกผมหนีมาได้วะ
แม่งการโอซี่ไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วมิ
เห็นแล้ว
เฮ้ยกระสุนกูหมด
ว้า
โอ้ย
เอ๊ะบอล
ใช่นี่
บอลแม่งลาด
คนมีคนช่วย
มวยบอกมวยวะตีมวยอ่ะตีมวยอ่ะ กำหมัดปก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 ไอ้เหี้ย
อย่างไรตรงกลาง
เอาไม่ ตีมวยอ่ะ
ไหนว่ามวยไอ้สัส
ไอ้โดนลูดวะไอ้เหี้ย
ไอ้เขาสี่ไม่โคตรเดียวเลย
อ่ะบอลมาเจอแล้ว
เออผมมี
โอ้ตีมวย
อ๋อมีชุดสาม
มาบอล
กับชุดลายพราง
ได้เวลาละ
เล่นเล่นมีดไม่เก่งอ่ะตั้งแต่พีบีแล้วไอ้สัส
รีบ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่พอมาชุดมาจากไหนวะ
เอาไปเอาจาก airdrop มา
โอ้โหไอ้เหี้ยเน็ตฟ้า
เอาไปเอาจาก airdrop มา
เฮ้ยเขามียายาเขามียา
เออ
เฮ้ยอย่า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 
ยายายา
ดึงระเบิดทำไมเนี่ย
ยาเขามี อาจจะได้ปืนไอ้เหี้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
อย่า
เด้ง
โคตรเหี้ยเลยเขามีอ่ะ
พูด
ดูเขามีโคตรเหี้ยเลย
โอ้ยโอ้ย มวยตีมวยมามาชุดทางเลยใครเนี่ยตีมวยเดียว
อ่า แป๊บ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
มันไว้ใจ
มาโล่งๆก่อนมาโล่งๆมาโล่ง
มันไว้ใจมาได้เขามี
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรของมึงไอ้นี่
เฮ้ย
โอ้
ๆเฮ้ย
โดนตี
แต่มาได้เขามี
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมมีฮิวนะมึง
ไหนบอกว่าจะหมัดมวยไง
อ่ามามัดมัด
เอาเลยมา
อันนี้มัดไปแล้วเขามี
เฮ้ยกำคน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 
อ่าในเขามีอ่ะ
เอออยากดูดิเลย
มี
เขามีอย่างนี้เขามีอย่างนี้
อยากดู อ่ะขอดูหน่อย
เขามีกับไอตัววิ่งวิ่งหนีใช่ไหม
มีคน
ดูมวยเดียวดูมวย นั่งดูมวย เอ้ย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 
เออใครแพ้ตายแล้ว
เนี่ย ตัวเดียวชนะเลย โอ
เอ้ย้
เฮ้ย โอ้ยเขามีเสียไป
มีกิวมื่น